ลองชิมดู
อืม รสชาติแปลกมากเลยค่ะ
โอเค แปลกยังไงลองอธิบายดิ
มันออก เปรี้ยวๆอ่ะไม่เหมือนที่พี่เคยให้ชิมเลยค่ะทั้งที่เป็นกาแฟตัวเดียวกันอ่ะ
พี่ว่า กาแฟมันออกไม่มากพอ มันยังอ่อนไปนิดหนึ่ง อาจจะต้อง บดให้ละเอียดมากกว่านี้
จริงด้วยค่ะพี่ชนนท์เคยบอกมาก่อนแล้วแต่ข้าวลืมต้องขอโทษด้วยนะคะ คือจริงๆข้าวไม่ค่อยดื่มรสชาติกาแฟแบบนี้หรอกค่ะปกติก็แค่ดื่มให้ตัวเองหายง่วงตอนที่ตัวเองทำงานดึกๆอะ
เมื่อคุณทำอะไรช้าลง คุณจะสัมผัสถึงรสชาติต่างๆได้มากขึ้นด้วย แล้วก็ จะเห็นสิ่งสวยงามได้มากขึ้นด้วย ใบข้าวรู้มาตั้งแต่ใบข้าวย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังเนี้ย มีอะไรอย่างเปลี่ยนไป ใบข้าวดู นุ่มนวลขึ้น แล้วก็ ดูยิ้มมากขึ้นด้วย
ต้องขอบคุณพี่มากนะคะที่ ช่วยข้าวไว้ในวันนั้นอะ
ถ้าพี่บอกทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเป็น พระประสงค์ของพระเจ้านะเราจะเชื่อไหม
คือ
โอเคไม่เป็นไร ยังไม่ใช่ผู้ศรัทธานะ
ถ้าเป็นพระประสงค์ของพระองค์จริง ทำไมข้าวต้องเจอเรื่องเลวร้ายมากมายขนาดนี้ด้วยล่ะคะ
กาแฟเสิร์ฟที่ดีเนี่ยมัน ไม่ใช่ว่าเราจะหยิบ เชอร์รี่กาแฟแล้วก็มาต้มเป็นกาแฟได้เลย มันจะต้องนำมาตากนำมาบ่มนำมาหมักแล้วก็คั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อน แถมยังต้องบดอีก แล้วก็ยังต้องผ่านน้ำร้อนด้วย เขาเรียกว่ากระบวนการ ใบข้าวก็เหมือนกัน ใบข้าวอยู่ในกระบวนการ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด
ใจมาทันจนได้แล้ววันเนี้ย
เออ ตลกดีเนาะอยู่ในโลกเมตาแต่สุดท้ายก็ต้องอ้างอิงเวลาตามโลกจริง
เป็นไง สวยปะพระอาทิตย์ขึ้นในเมตา
จริงๆแล้วเป็นพระอาทิตย์ตกสำหรับเรานะ เพราะตอนเนี้ยที่แคนาดา6 โมงเย็นแล้ว
แต่ก็นั่นแหละ ของพวกนี้มันก็เป็นเสน่ห์ในโลกของเมตาเนาะ
อืมแล้ว นายอยากเจอเราในโลกจริงบ้างไหมอ่ะ
เฮ้ยนี่ชวนเราไปเดทเหรอเขินนะเว้ย
อย่ามาตลกก็เราคุยกันมาตั้งหลายเดือนแล้วไงไม่อยากให้เราไปเจอโลกของนายบ้างเหรอ
โหเราอยู่กันคนละซีกโลกเลยนะก็ต้องนั่งเครื่องมาทั้งนั้นนะ สายการบินแคนาดารับคริปโตป่ะโอนไปเลย
เอ้าไม่แน่นะเราอาจจะไปเคาะประตูบ้านนายเลยก็ได้
ก็มาเลยครับได้เสมอ
ร้ายกาจจริงๆเอ้ยพ่ออย่า เออฟินเราต้องรีบไปแล้วนะไว้เจอกันใหม่นะ
อ๋อโอเคได้
เต้กินข้าวพี่แดนรอแล้ว
เออเดี๋ยวลงไปเลย
โอ๊ยจะถามอะไรก็ถามเลยค่ะถ้าจะจ้องนานขนาดเนี้ย
ทำไมถึงมาชุดเนี้ยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีละคนสิ
คืองี้ค่ะ ข้าวกับแอเรียลไปสมัครงานไว้ที่หนึ่งแล้วพอดีเขาเรียกสัมภาษณ์พร้อมกันอะก็เลยบอกให้แอร์เขาแต่งตัวเรียบร้อยนิดนึง
นี่ก็เรียบร้อยเกิน ดูเหมือน ชุดคอสเพลย์สาวออฟฟิศยังไงไม่รู้อะชุดปกติไม่มีหรอ
โอ้ยแล้วมันไม่ดีตรงไหนอะเกสไม่ชอบเหรอแต่ใบข้าวชอบนะใช่ปะ
อ่า ค่ะก็น่ารักดี
เอาละเอาละ ว่าแต่บริษัทเนี่ยบริษัทอะไรอ่ะ เช็คหรือยัง แน่ใจนะว่าไม่ใช่
ไม่พลาดแน่นอนค่ะพี่แทนรอบเนี้ยแอเรียลอ่ะให้ใบข้าวช่วยเช็คแล้วรับรองว่าไม่โดนหลอกรอบสองค่ะ
แล้วไปสมัครกันตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
โอ๊ย เกสจะไปรู้ว่าแหละวันๆเอาแต่ร้องเพลง
ฉันไม่ร้องเพลงก็ฉันไปทำงานไงไม่ได้ไปร้องเล่นๆ
ยังไงก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วกัน จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆส่วนเรื่องจะได้งานหรือไม่ได้งานก็ไม่ต้องไปกังวลแล้วกัน ยังไงพี่ฝากใบข้าวดูแลแอเรียลด้วยนะ
พี่แทนแอเรียลไม่ใช่เด็กแล้วนะ
พี่รู้แต่ถ้าข้างนอกอ่ะพี่ว่าใบข้าวอ่ะเขาเชี่ยวชาญมากกว่าเราแน่นอนยังไงเขาเตือนเขาบอกอะไรก็ฟังเลยนะ
ค่ะ
อืมงั้นก็แปลว่าวันนี้ร้านกาแฟหยุดเหรอ
อืมใช่เราบอกพี่ชานนท์ไว้แล้วอะว่าขอหยุดวันหนึ่ง
เออแล้ว
เรามากินข้าวเดี๋ยวครับเดี๋ยวมันจะเย็นหมดอะ
ต้นรัก กูมีเรื่องจะพูดกับมึงสองข้อ
ข้อหนึ่ง
ทำไมจังหวะมึงต้องนรกแบบนี้ตลอดเลยวะ
ข้อสอง
มึงเป็นอะไรกับการชวนกินข้าวมากไหมเนี่ยคนเขียนบอกเขาเขียนมาให้มึงพูดประโยคเดียวเหรอ
ไปกินข้าวเถอะ
เออมา อันนี้อร่อยไหมพี่
แล้วมันจะพูดอีกนะ
เออ ไปเอิร์ธ คุยได้ปะ
ได้ดิ มีอะไรวะ ทำไมมึงดูซีเรียสจังเลย
เอ้ยมึงจะไปทำงานเหรอมึงไปก่อนก็ได้เดี๋ยวกลับมาค่อยคุยกูไม่รีบ
เฮ้ย ไม่เป็นไร กูไม่รีบเหมือนกัน กูแค่ไปดู product ใหม่ที่ออฟฟิศเฉยๆอะ
อ๋อ เกิดเป็นลูกเศรษฐีมันดีเนาะ อายุแค่นี้แม่งมีกิจการแล้ว คนอื่นเขามาอยู่บ้านนี้กันเพราะราคาถูก มึงมาอยู่เพราะใกล้ออฟฟิศ
นี่มึงจะมาคุยเรื่องมึง หรือวิจารณ์ชีวิตกูกันแน่วะ
ไม่ใช่อย่างนั้นคืองี้มึงจำทีวาได้ปะ
อีวา อีวาไหนวะ
ที่คุยกับกูอะที่แบบเป็นคนคุยกันอะไรเงี้ย
อ๋อ อีวาที่มึงเจอในเมตานะ เอ๊ะ หรือเขาเจอมึงวะ
มันไม่ใช่ประเด็นคืองี้ คือกูรู้สึกเหมือนแบบ เหมือนเขาชอบกูจริงๆอะไรเงี้ย
ก็ดีแล้วนี่ มึงจะกังวลอะไรอ่ะ
มึงดูดิคือถ้าสมมติเขามาเจอกูเงี้ยเนี่ยสารล่างเงี้ยตัวจริงเงี้ย เขาจะชอบกูวะ
อืม ไม่น่าชอบว่ะ มึงทั้งปากหมาโหดร้ายกับเพื่อนมนุษย์แถมทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทางอีกผู้หญิงแน่เขาจะไปชอบมันวะ
เชี่ย ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
แล้วมึงอ่ะเคยเจอตัวจริงแล้วยัง
ไม่เคยอะออนไลน์อย่างเดียวเลยวะ
แล้วถ้าตัวจริงเขาใส่แว่นสีลุ้ง เป็นยายเฉิม มึงจะชอบเขาปะล่ะ
วิไหนดูซิอันนั้นตัวไหนอะ
อันนี้เราว่าเหมาะกับแอเรียลอะ
นี่นี่นี่ฉันชอบตัวนี้มากเลย สีฟ้า
กลับมากันแล้วเหรอ อืมซื้ออะไรกันมาเยอะแยะเนี่ย
ก็เกสอะบอกว่าฉันแต่งตัวเหมือนคอสเพลย์ เนี่ยใบข้าวเลยพาฉันไปเลือกชุดใหม่ นี่นี่นี่เป็นไงสวยปะ
อืมแล้วเอาเงินจากไหนไปซื้อกันล่ะเนี่ย
พอดีพี่ชานนท์เขาจ่ายค่าแรงมาให้แล้วอะก็เลยพอมีบ้างต่อให้จะสมัครงานเป็นแบบออนไลน์อะนะแต่ว่าสัมภาษณ์ก็ต้องเจอตัวจริงอยู่ดีเราว่า first impression ก็น่าจะสำคัญอะ
แล้วไปสัมภาษณ์มาเป็นไงบ้าง
โอ๊ย ไม่อยากพูดเลย ถามหาแต่ประสบการณ์แต่ถ้าไม่รับฉันทำงานอ่ะจะไปหาประสบการณ์จากไหนจริงไหม พูดแล้วอารมณ์เสีย เออเราเกสจะไปร้องเพลงเหรอ
ใช่ สองทุ่มครึ่งน่ะ ร้านรีวาย
อ๋อเออใบข้าวเคยฟังเกสร้องเพลงหรือยังเสียงดีสุดยอดเลยนะ ไว้รอบหน้าเราไปด้วยกันแล้วเดี๋ยวแอเรียลอ่ะเอาชุดสวยๆให้ยืมดีไหมจะได้ตอบแทนที่แบบวันนี้พาฉันมาซื้อของไง
เออ เดี๋ยวเราใส่ชุดเดิมดีกว่านะ
no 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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไหนไหนไหนลุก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  ดูซิดูซิ เนี่ยรูปร่างก็ พอๆกับแอเรียลคนสวยเลยใส่ชุดฉันได้แน่นอน
อุ๊ยเราใส่ชุดเดิมดีกว่า
ไม่ได้จะใส่อย่างเงี้ยไปฟังเพลงเนี่ยนะเรียบร้อยเกินไปกับแอเรียลต้องแต่งให้เหมือนกันสิ
จะดีเหรอ
กาแฟไม่อร่อยเหรอ เอ๊ะ
อ๋อเปล่าค่ะเปล่า พอดีว่าคิดอะไรเพลินๆอยู่อะค่ะ
คิดเรื่องแอเรียลใช่ไหม
ดูออกขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ไม่ต้องใช้พลังพิเศษเลยหรอก ปกติเห็นมาด้วยกันแต่วันนี้ฉายเดี่ยว เกิดอะไรขึ้น ทะเลาะกันเหรอ
ไม่ใช่หรอกค่ะ คือช่วงหลังๆแอเรียลเขา บางทีเกสอาจจะคิดมากไปเองก็ได้ค่ะ แต่แค่รู้สึกว่าช่วงหลังๆเราไม่ค่อยสนิทกันเหมือนแต่ก่อน
<coughs> เหมือนว่า ช่วงนี้แอเรียลสนิทกับ ใบข้าวมากกว่าใช่ไหม
พี่ชานนท์รู้เรื่องด้วยเหรอคะ
รู้สิ อย่าลืมนะว่าใบข้าวทำงานที่ร้านพี่ แถมช่วงหลังเขาก็พูดเก่งขึ้นกว่าเดิมเลย
อืม นั่นสินะ คือจากเรื่องที่เกิดขึ้นแอเรียลเขาพยายาม ออกจาก safe zone ที่เขาเคยอยู่เพื่อไปเจอโลกใหม่ ซึ่งก็ใช่ใบข้าวเขารู้จักโลกใบนั้นดีกว่าใครในบ้านเรา มันก็คงไม่แปลกถ้าเขาจะสนิทกัน
แม้ว่าเราจะเข้าใจดีแต่ว่าเราก็ยัง รู้สึกแย่กับมันใช่ไหม
ค่ะ เพราะว่าแอเรียลเขาเป็นเพื่อนสนิทคนเดียวที่เกรซมี แต่อย่าเข้าใจผิดนะคะ เกรซไม่ได้โกรธอะไรใบข้าวนะ มันแค่รู้สึก
มันแค่รู้สึกอิจฉา เราแค่อยากจะให้คำปรึกษากับแอเรียลเหมือนที่ใบข้าวให้ได้ ก็แบบ ที่เพื่อนสนิททั่วไปเขาทำกัน
ค่ะ ใครจะไปรู้ ว่าคนแต่งตัวจัดอย่างแอเรียลอ่ะ จะต้องการคำปรึกษาเรื่องการแต่งตัว และอย่างเกรซจะไปให้คำปรึกษาอะไรเขาได้
ผมว่ากาแฟแก้วนี้คุณไม่ต้องดื่มแล้ว เดี๋ยวผมชงให้ใหม่
ไม่เป็นไรค่ะเกรซกินได้
เชื่อพี่ คุณปล่อยให้ ความร้อนมันละลายน้ำแข็ง จนกาแฟแก้วนี้ไม่เหลือรสชาติของความเป็นกาแฟแล้ว แต่ถ้าหากคราวนี้ผมชงแล้วคุณยังปล่อยความร้อนละลาย จน รสชาติมันจืดชืด ผมจะปล่อยให้คุณดื่มทั้งที่มันชืดแบบนี้แหละ โอเค เดี๋ยวไปชงให้รอแป๊บ
จากวันแรกวันนั้น ที่ได้พบเธอจากวันแรกวันนั้น ที่เราพบกันชีวิตฉันก็คล้าย ดังความฝันที่กลายเป็นจริงได้พบคนคนหนึ่งคือเธอที่แสนดี และเธอคือคนนั้น คือคนที่ฉันรอ และเธอคือคนนั้น ที่อยู่ตรงนี้มาทำให้ความหวัง เข้ามาในหัวใจ และได้รักเธอคนนี้
ร้านเนี้ยเปิดแต่เพลง 80 90 ฟังได้อยู่เนาะ
ฟังได้หมดเลยเราไม่ได้มีอะไรชอบเป็นพิเศษน่ะ
เกสเนี่ยเป็นแฟนเพลงยุคนั้นเลยนะ ขอเพลงอะไรร้องได้หมด จากตอนแรกฉันก็เฉยๆนะ แต่ฟังเกสแบบร้องกรอกหูทุกวัน ตอนเนี้ยเลยชอบไปด้วยเลย
นี่นินทาอะไรฉันแอเรียล ใบข้าวขอบคุณนะที่มาวันเนี้ย
อืม เซอร์ไพรส์ไหม ตอนแรกอ่ะจะมาวันศุกร์แต่กลัวคนเยอะไหนๆวันเนี้ยใบข้าวก็หยุดละ ก็เลยมาเลย
ขอบคุณนะใบข้าว
เมื่อกี้ขอบคุณไปแล้วนี่
ไม่ได้หมายถึงเรื่องนั้นหรอก คือเราขอบคุณใบข้าวที่ช่วยดูแลแอเรียลนะ ดูแลหลายๆสิ่งที่ฉันทำไม่ได้ บอกตามตรงนะฉันอิจฉานะตอนแรกอะ ที่เธอสองคนสนิทกันขนาดเนี้ย แต่ตอนเนี้ยฉันเข้าใจแล้ว ว่าความรักอะมันถูกละลายได้จริงๆ เอาเป็นว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่แก๊งสามสาวนะ
เย้สาวสาวสาว
ขอบคุณที่เธอได้รักกัน ขอบคุณที่เธอให้ใจ ขอบคุณที่ไม่ไป และรักเสมอมา ขอบคุณที่เธอไม่ทิ้งกัน ขอบคุณที่เธอเคียงข้างฉัน ทำให้รักรู้ว่ามีค่าแค่ไหน ขอบคุณกับสิ่งทุกๆสิ่งที่ได้มอบเธอเข้ามา เธอคือทุกคุณค่า และความงดงาม ขอบคุณที่เธอดูแลฉัน ขอบคุณที่เธออภัยฉัน ด้วยใจที่รักกันไป ไม่เคยเสื่อมคลาย I love you ขอบคุณที่เธอดูแลฉัน ขอบคุณที่เธออภัยฉัน ด้วยใจที่รักกันไป ไม่เคยเสื่อมคลาย I love you ขอบคุณที่เธอได้รักกัน ขอบคุณที่เธอให้ใจ ขอบคุณที่ไม่ไป และรักเสมอมา ขอบคุณที่เธอไม่ทิ้งกัน ขอบคุณที่เธอเคียงข้างฉัน ทำให้รักรู้ว่ามีค่าแค่ไหน I love you.